ครับ สวัสดีครับผม คลิปนี้นะครับมาดูดวงรายเดือนนะครับของคนที่เกิดในปีกุลนะครับ ในเดือนสิงหาคม 2565 นะครับ คนเกิดในปีกุลจะมีภาพรวมเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ขออนุญาตเปิดไพ่ให้ 10 ใบนะครับ ไพ่อัศวินถือถ้วยนะครับ <coughs> ไพ่สี่ถ้วยนะ ไพ่ เด็กถือไม้เท้านะครับ ไพ่หนึ่งถ้วยนะ ไพ่ The Devil นะครับผม นะ ไพ่ Temperance นะครับ ไพ่ The Lover นะ ไพ่ The Magician ก็มา ไพ่ Strength ก็มานะครับผม นะ ไพ่ราชินีถือเหรียญนะครับผม ในช่วงต้นเดือนนะ ผมมองว่าคุณนะ ค่อนข้างเอื่อยๆเฉยๆนะค่อนข้างแบบไม่ค่อยกระตือรือร้นเท่าไหร่ ชีวิตค่อนข้างแบบในช่วงวันที่1ถึงวันที่6นะจะค่อนข้างเรื่อยๆเฉยๆจะไม่ค่อยกระตือรือร้นอาจมีการเดินทางไปเที่ยวไปท่องเที่ยวกับเพื่อนฝูงนะแก้เบื่อแก้เซ็งกันไปนะแต่หลังจากวันที่6ไปแล้วตั้งแต่วันที่7นะครับผมถึงวันที่9นะคุณจะเริ่มแบบมีไฟละเริ่มจะที่จะลุกขึ้นมาทำนู่นทำนี่และเริ่มที่จะ มีเป้าหมายแล้วว่าเอ้ยคุณจะต้องทำอะไรยังไงเพื่อให้เดือนนี้สำเร็จได้ตามเป้าหมายตามวัตถุประสงค์ของคุณนะ นะขอให้คุณลุยและลงมือให้เต็มที่นะครับผมมีโอกาสมีแนวโน้มนะที่คุณจะประสบความสำเร็จนะครับผม อาจจะมีโชค มีโชคนะครับผมมีได้รับของขวัญของถูกใจนะในช่วง ตั้งแต่ประมาณสักวันที่10 ถึงวันที่19อะครับผมถึงวันที่20อะครับผมช่วงนี้นะมีเกณฑ์มีโอกาสได้รับของถูกใจนะครับผมแต่ว่านะอย่าแบบ ในช่วงนี้นะแต่ว่าต้องควบคุมอารมณ์นิดนึงนะครับผมค่อนข้างจะถูกชักจูงได้ง่ายนะอาจจะแบบเพื่อนชวนไปเที่ยวไปนู่นไปนี่ไปนั่นนะก็จะเที่ยวไปทั่วนะระวังจะเสียเรื่องของในเรื่องของหน้าที่การงานนิดๆหน่อยๆนะครับผมในตรงนี้ต้องควบคุมแล้วต้องปรับสภาวะให้ดีนะครับผมนะ ในช่วงกลางอาทิตย์นะจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับผมอาจจะมีเป้าหมายมีทิศทางชัดเจนมากขึ้นนะคือเหมือนกับว่าจะมีการปรับสมดุลในชีวิตคุณมากขึ้นนะเหมือนว่าช่วงต้นเดือนอาจจะเฉยๆแต่พอกลางเดือนไปแล้วเริ่มมีแรง active มีแรงกระตุ้นนะครับในเรื่องของการทำงานนะทำให้คุณมีเป้าหมายมีทิศทางที่ชัดเจนที่จะทำมันให้ถึงเป้าหมายและทิศทางของคุณนะให้สำเร็จได้ตามวัตถุประสงค์ที่คุณต้องการนะครับผม นะ คนมีโอกาสนะที่จะทำนะครับผมลงมือทำนะในสิ่งที่คุณรักคุณชอบหรือสิ่งที่คุณต้องการนะครับผมได้แล้วก็มีโอกาสที่จะได้รับงานหรือได้รับมอบหมายหน้าที่การงานนะหรือภาระงานใหม่ๆนะครับจากผู้หลักผู้ใหญ่นะเพื่อให้คุณได้แสดงความสามารถได้แสดงศักยภาพและได้แสดงฝีมือของคุณนะออกมาให้เป็นที่ประจักษ์นะแล้วคุณก็สามารถทำมันได้ออกมาเป็นอย่างดีน่าจะทำได้ออกมาดีนะครับผมเป็นที่พึงพอใจนะเป็นที่ ทำให้แบบผู้หลักผู้ใหญ่นะสามารถพึงพอใจได้นะเพราะว่าศักยภาพของคุณนะคุณมี พรสวรรค์ในเรื่องของการติดต่อสื่อสารการประสานงานต่างๆนะคุณสามารถติดต่อประสานงานได้ดีพบปะลูกค้าสามารถพูดจาเจรจาตกลงนะครับการซื้อขายให้เป็นไปตามเป้าหมายของคุณที่คุณต้องการหรือที่คุณวางไว้ได้อย่างแน่นอนนะครับผมถ้ายิ่งถ้าคุณนะมีการติดต่อนะครับกับผู้หญิงนะถ้า หรือว่าถ้าคุณเป็นผู้หญิงอยู่แล้วนะคุณมีแนวโน้มทิศทางนะครับที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานได้มากขึ้นนะครับผมจะทำให้ภาวะของการเงินทำให้ภาวะการเงินของคุณนะมีความมั่นคงด้วยคุณได้ราชินีถือเหรียญมา ก็ไพ่ใบนี้ก็จะบ่งบอกเลยว่าภาวะทางการงานของคุณจะมีความมั่นคงมีความบริบูรณ์เต็มมากขึ้นนะ คือในเดือนนี้คือเหมือนชีวิตคุณจะค่อนข้างเป็นไปตาม step นะจะไม่ได้มีอะไรหวือหวานะคือจะเป็นไปตาม step ที่คุณได้วางไว้แล้วหรือว่า <coughs> ในส่วนตรงนี้นะครับผมก็จะสามารถแก้ไขปัญหาสิ่งต่างๆได้ถูกวัตถุได้ตามวัตถุประสงค์ที่คุณตั้งใจไว้แน่นอนครับ ขอบพระคุณครับสวัสดี